แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิตที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมายไม่ว่าฉันและเธอต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไรคำว่ารัก จะผูกใจเราไว้ไม่ให้ไกลกันจากที่เคยย็นชาก็วันไว้จะเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉันไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้เปลี่ยนชีวิต ฉันไปอยากอยู่น้นๆเพื่อจะเฝ้าดูวันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไรฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีฉันไรเมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อ เธออยู่ข้ขางงกันฉันมอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันด์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้นรักของเราจะอยู่จนวันตา